สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณเศษส่วนกับคุณครูก้าวนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยการบ้านจากเรื่องที่แล้วนะคะ คือเรื่องการลบจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ที่คุณครูให้งานไปสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะสองเศษสามส่วนห้าลบหนึ่งเศษสามส่วนสิบเท่ากับ หนึ่งเศษสามส่วนสิบค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะสี่เศษห้าส่วนแปดลบสามเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะห้าเศษสามส่วนสิบลบสามเศษสี่ส่วนห้าเท่ากับหนึ่งเศษห้าส่วนสิบหรือบางคนถ้าตัดทอนแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อไปค่ะคือเรื่องการคูณเศษส่วน สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนค่ะ คือเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน ซึ่งเวลาเราทำนะคะ ให้นักเรียนค่ะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนยังคงเดิม ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สิบสองคูณสี่ส่วนห้าเท่ากับเท่าไหร่ เวลาทำค่ะ ให้นำโจทย์มาเขียนอีกหนึ่งรอบ จากนั้นนะคะนำจำนวนนับค่ะ ก็คือ สิบสอง คูณกับตัวเศษค่ะ ก็คือ สี่ ก็จะได้เป็น สิบสอง คูณ สี่ ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ เป็นเลข ห้า จากนั้นนะคะ สิบสอง สี่ เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบแปด ส่วนด้วยห้าค่ะ ซึ่ง สี่สิบแปด ส่วนด้วยห้านี้มีจำนวนอะไรที่หารเขาได้ลงตัวพร้อมกันไหมคะ ไม่มีค่ะ แสดงว่าเศษ สี่สิบแปด ส่วนห้านี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่เขายังเป็นเศษเกิน ดังนั้นต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ โดยในข้อนี้เราท่องสูตรคูณแม่ ห้า นะคะ ห้า อะไรใกล้เคียง สี่สิบแปด มากที่สุด ห้า เก้า ค่ะ สี่สิบห้า เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสาม ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ เป็นเลข ห้า ได้คำตอบเรียบร้อยค่ะ เก้า เศษสามส่วนห้าค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ แปด คูณกับ สามส่วนสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ นำโจทย์มาเขียนอีกหนึ่งรอบ จากนั้นนำจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ก็คือ แปด คูณกับตัวเศษค่ะ ก็คือ สาม ก็จะได้เป็น แปด คูณ สาม ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ เป็นเลข สี่ จากนั้น แปด สาม เป็นเท่าไหร่คะ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ ตัวส่วนเหมือนเดิมเป็นเลข สี่ ค่ะ ซึ่งเศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ นั้น มีจำนวนอะไรที่สามารถหารเขาได้ลงตัวไหมคะ มีค่ะ ก็คือสี่นั่นเอง สามารถนำสี่มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน สี่อะไรเป็นยี่สิบสี่หรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปสี่อะไรเป็นสี่คะ สี่ หนึ่งเป็นสี่ค่ะ ก็จะได้เป็นเศษหกส่วนหนึ่งหรือเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ สิบแปด คูณ เศษสามส่วนแปด เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ นำโจทย์มาเขียนอีกหนึ่งรอบ จากนั้นนะคะ นำจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าค่ะ คูณกับตัวเศษค่ะ ก็จะได้เป็น สิบแปด คูณสาม ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ เป็นเลขแปด จากนั้น สิบแปด คูณสาม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ห้าสิบสี่ ค่ะ ตัวส่วนเหมือนเดิมเป็นเลขแปดค่ะ จากนั้นนักเรียนลองดูสิคะว่ามีจำนวนอะไรที่สามารถหาร ห้าสิบสี่ ส่วนแปด ได้ลงตัวหรือไม่ มีค่ะ ก็คือ สอง นั่นเอง สอง อะไรเป็น ห้าสิบสี่ คะ หรือนักเรียนจะหาว่า ห้าสิบสี่ หารด้วย สอง เท่ากับเท่าไหร่ ได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไป สอง อะไรเป็น แปด คะ สอง สี่ เป็น แปด ค่ะ ดังนั้นก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ ค่ะ ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ ไม่มีจำนวนอะไรสามารถหารลงตัวได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้ว แต่ ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ นั้นยังเป็นเศษเกิน ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ โดยในข้อนี้ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่สี่ค่ะ สี่อะไรใกล้เคียง ยี่สิบเจ็ด มากที่สุด สี่ หก ยี่สิบสี่ ค่ะ จากนั้นเหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสามค่ะ ตัวส่วนเหมือนเดิมเป็นเลขสี่ ได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ หก เศษสามส่วนสี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานสำหรับวันนี้ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนค่ะ ทำงานในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปทีละหน้าค่ะ แล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู เพื่อคุณครูจะได้เช็คงานของนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ